สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราหรือปัตตานีรมกิตอนนะครับผมอัศริยะสมะแอร์ มาเจอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับมีเรื่องราว ต่างๆมากมายเหมือนเดิมนะฮะ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผยนะครับบอกว่าข้อชี้แจงใน3ประเด็นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือกรณีเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือจชต.เนี่ยจากการเปรียบเทียบสถิตินะฮะจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงร้อยละ 59 เลยทีเดียวก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังประกอบกับการขับเคลื่อนและก็บูรณาการ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง 7 กลุ่มภารกิจอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะ การบูรณาการ ระบบกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ของกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าส่งผลให้การป้องกันแล้วก็การติดตามตัวผู้กระทำความผิด มาดำเนินคดีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณฟังกรณีการเป็นเอกภาพในการทำงานนะครับ เดิมนะคสช.ได้กำหนดให้การแก้ไขจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นวาระสำคัญเร่งด่วน โดยเน้นประสิทธิภาพในการดำเนินการขับเคลื่อนแผนงานและการมีเอกภาพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าคสช.ในขณะนั้นนะครับก็ได้ให้แนวทางในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ครับ 1. ความเป็นเอกภาพในการขับเคลื่อน ในการขับเคลื่อนงานแล้วก็ 2. ความเป็นเอกภาพในกรอบทิศทางและนโยบายซึ่งจะมีเป้าหมายวัตถุประสงค์กรอบการดำเนินการการประสานงานและตัวชี้วัดกำกับไว้อย่างชัดเจนโดยการดำเนินการที่ผ่านมาทุกหน่วยงานได้ยึดกรอบแนวทางดังกล่าวมาโดยตลอดรวมทั้งการเชื่อมโยงบทบาทของคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลที่สามารถประสานการดำเนินงานทั้งในภาคส่วนแล้วก็ในลักษณะของการเข้าถึงชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถดำเนินการได้อย่าง ประสานสอดคล้องนะคุณผู้ฟัง 3 ก็คือ กรณีการใช้งบประมาณจำนวนมากในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับงบประมาณในการดำเนินการเพื่อการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการกำหนดงบประมาณในลักษณะ บูรณาการเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้มีแผนงานงบประมาณโดยกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดรวมถึง การบูรณาการและก็จัดสรรงบประมาณอย่างเป็นระบบตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงบประมาณได้กำหนดไว้โดยมีคณะกรรมการบูรณาการพิจารณาการกรองจัดสรรงบประมาณในทุกระดับตั้งแต่ระดับพื้นที่ไปจนถึงระดับนโยบาย แล้วก็มุ่งเน้นการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งแผนงานโครงการและก็งบประมาณทำให้การดำเนินการมีเป้าหมายและก็แนวทางที่ชัดเจน มีความต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ จุดมุ่งหมายและก็ตัวชี้วัดร่วมกัน ประเด็นต่อมานะครับวงเงินงบประมาณที่ถูกระบุเอาไว้ว่า มีจำนวนค่อนข้างสูงนั้นเป็นวงเงินที่รวมฟังก์ชันแล้วก็งบแก้ปัญหาส่งผลให้ งบประมาณปี 2559 มีวงเงินถึง 20,000 กว่าล้านบาท แล้วก็ 10,000 กว่าล้านบาทตามลำดับนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตาม ปี 60 ได้มีการบูรณาการงบประมาณจาก 14 กระทรวง 45 หน่วยงาน 3 ส่วนราชการ ที่ไม่ได้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี 1 หน่วยงานศาลและก็ 1 หน่วยงานอิสระของรัฐ โดยผ่านการพิจารณาตามขั้นตอนการจากสำนักงบประมาณแล้วแล้วก็แยกงบฟังก์ชันออกไปโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณปีงบประมาณ 2560 รวมหมื่นกว่าล้านบาท งบประมาณดังกล่าวได้จัดสรรลงไปใน 7 กลุ่มภารกิจสอดคล้องกับสภาพความรุนแรงของปัญหานะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม มีหน่วยรับผิดชอบในแต่ละกลุ่มภารกิจชัดเจนกลุ่มภารกิจที่มีความสำคัญคือกลุ่มภารกิจงานที่1นะฮะการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสภาวะแวดล้อมสำหรับการขับเคลื่อนในเรื่องอื่นๆโดยจำเป็นต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงในการปฏิบัติเพื่อควบคุมสถานการณ์วงเงิน 5,000 กว่าล้านบาทรองลงมาคือการให้ความสำคัญกับกลุ่มภารกิจ4กับกลุ่มภารกิจที่4นะครับในเรื่องของการศึกษา ศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนและก็รักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์วิถีชีวิต และวัฒนธรรมเฉพาะของประชาชนในพื้นที่วงเงิน 2,000 กว่าล้านบาท ครับ และก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มภารกิจที่ 5 พัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และก็คุณภาพชีวิตวงเงิน 2,000 กว่าล้านบาท เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนในระยะยาวภาครัฐได้ให้ ความสำคัญกับการตรวจสอบ กำกับดูแลแล้วก็การใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดความ โปร่งใสและมีประสิทธิภาพโดยจะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบ ข้อร้องเรียนที่เกี่ยวกับการทุจริตการใช้จ่ายงบประมาณจากฝ่ายต่างๆอย่างจริงจังแล้วก็เข้มข้นทำให้ งบประมาณที่ใช้จ่ายได้เนี่ยครับเคลื่อนส่งผลถึงประชาชนอย่างแท้จริงต่อไปนะครับเราก็บอกว่าเราจะ เข้าสู่ในภาวะปกตินะครับก่อนปี 47ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับตอนนี้เราเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในส่วนของกระบวนการ ในการที่จะ ให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการลืมตาอ้าปากแล้วก็มองเห็นสันติภาพ ให้ได้กลับมานะครับเราถึงจะมีโอกาสที่จะส่งลูกเรียนหนังสือเราอยู่ในพื้นที่พัฒนาพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องเราลูกหลานเราให้ได้มีความสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีรอยยิ้มความสมัครสมานสามัคคีที่มันเกิดขึ้น ให้เหมือนก่อนปี 2547